กรณีปัญหาความขัดแย้งระหว่างเวเนซุเอลากับสหรัฐอเมริกา ในขณะนี้มีรายงานข่าวว่าทางเวเนซุเอลาได้รับเรือโจมตีขีปนาวุธชั้น Peykaap 3 จากทางด้านอิหร่าน เรือ Peykaap 3 เป็นเรือขนาดเล็กมีความยาว 17.3 เมตร กว้าง 3.75 เมตร กินน้ำลึก 0.7 เมตร ระวางขับน้ำอยู่ที่ 13.75 ตัน ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2 เครื่อง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 52 นอต หรือ 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลูกเรือ 3 คน ระบบอาวุธ Anti-Ship Missile Launcher 2 ท่อยิงอยู่ฝั่งซ้ายและขวาของตัวเรือ ฝั่งละ 1 ท่อยิง โดย ASM นี่เป็นแบบ Nasr 1 ซึ่งมีหัวรบขนาด diameter 180 มิลลิเมตร น้ำหนัก 351 กิโลกรัม มีน้ำหนักหัวรบอยู่ที่ 130 กิโลกรัม พิสัยการยิงอยู่ที่ 90 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 0.8 มัค นำวิถีด้วยระบบ Active Radar Peykaap 3 จะมีปืนขนาด 12.7 มิลลิเมตร 2 กระบอก เรือประเภทนี้อาศัยหลักการที่ว่าโจมตีอย่างรวดเร็วแล้วก็ล่าถอย ลักษณะของเรือคล้ายเรือพลเรือนประเภทเรือเร็ว สปีดโบ๊ท เรือแบบนี้นี่ภายหลังนี่ได้รับการพัฒนาเป็น Unmanned Surface Vehicle ก็คือไม่ได้ใช้คนในการขับควบคุมบังคับอยู่บนตัวเรือ ดังนั้นการที่คนไทยบางคนคิดว่าเรือประเภทนี้หมดความจำเป็นสำหรับกองทัพเรือไทยแล้วจริงๆนั้นไม่ถูกต้อง เรือประเภทนี้ยังมีความจำเป็นอยู่มาก เนื่องจากว่าตัวเรือมีขนาดเล็ก ใช้พลขับหรือทหารประจำเรือน้อย ต้นทุนการผลิตต่ำ สามารถจัดหาได้ครั้งละมากๆ เพราะว่าการต่อเรือนี่สามารถต่อได้ภายในประเทศ ส่วนระบบนำวิถี ระบบควบคุมการเดินเรือ หรือระบบอาวุธต่างๆ นี่ก็สามารถจัดหาจากต่างประเทศ กรณีที่ไม่ใช้ ASM ก็สามารถติดตั้งระบบอาวุธอย่างอื่น อย่างเช่นตอร์ปิโดก็ได้ หรือจะเป็นระบบปืน เพื่อใช้ในการลาดตระเวนป้องกันตรวจตราทางชายฝั่ง โดยเฉพาะการจับกุมผู้ที่ละเมิดน่านน้ำ อย่างเช่นพวกเรือประมงที่เข้ามาในน่านน้ำแบบผิดกฎหมาย หรือจะเป็นประเภทที่ว่าลักลอบนำสินค้าผิดกฎหมาย หรือการค้าของเถื่อน การค้าน้ำมันเถื่อน การปราบปรามโจรสลัด ตลอดจนการป้องกันและจับกุมการขนส่งยาเสพติดทางทะเล ลาดตระเวนคุ้มกันกองเรือ ซึ่งทำการจอดเทียบท่าหรือจอดอยู่กลางทะเล รวมทั้งในการตรวจตราลาดตระเวนป้องกันท่าเรือ รวมทั้งฐานทัพเรือต่างๆ การที่ช่องนำเสนอว่าเรือประเภทนี้ทางไทยควรการประจำการ ไม่ได้หมายความว่าจะนำเรือประเภทนี้ไปใช้งานทดแทนเรือประเภทอื่น เช่นเรือฟริเกตหรือเรือคอร์เวตหรือเรือตรวจการที่มีขนาดใหญ่แต่อย่างใด ทางช่องได้นำเสนอจุดประสงค์ก็คือ การใช้งบประมาณให้คุ้มค่า การมีการจัดหาเรือขนาดเล็ก และใช้งานตามวัตถุประสงค์ได้ โดยที่มีการส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในประเทศ ก็จะเป็นการใช้งบประมาณที่มีอยู่จำกัดให้มีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจภายในประเทศโดยรวม